นิทานธรรมะเรื่อง มดน้อยผู้แบกภูเขา The Little Ant Who Carried the Mountain บทนำ อาณาจักรใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ แสงแดดอุ่นๆ ลอดผ่านใบไม้สีเขียวขจีลงสู่พื้นดิน กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าอบอวลไปทั่วอาณาจักรเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้รากของต้นไทรยักษ์ นั่นคืออาณาจักรของเหล่ามดงานผู้ขยันขันแข็ง ในฝูงมดนับหมื่นตัว มีมดหนุ่มตัวหนึ่งชื่อว่า ปิริยะ ซึ่งแปลว่าความเพียร ปิริยะเป็นมดที่มีร่างกายกำยำ แข็งแรงกว่ามดทั่วไป และที่สำคัญเขามีจิตใจที่มุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เขาเชื่อเสมอว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ทว่าปิริยะมักจะเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จวัดกันที่น้ำหนักของสิ่งที่แบกรับไว้ ทุกเช้า มดตัวอื่นๆจะช่วยกันขนเศษใบไม้หรือซากแมลงเล็กๆ เพื่อไปเก็บเป็นเสบียง แต่ปิริยะมักจะเลือกแบกของที่ใหญ่เกินตัวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วแข็งๆ หรือกิ่งไม้ท่อนใหญ่ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาแข็งแกร่งที่สุด และเขาก็ภูมิใจกับภาระที่อยู่บนบ่าของเขาเหลือเกิน บทที่ 1 คำทำนายและภัยพิบัติ วันหนึ่ง ฤดูฝนมาเยือนเร็วกว่าปกติ ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้มด้วยเมฆฝนสีดำทะมึน เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องจนแผ่นดินสะเทือน หัวหน้ามดผู้เฒ่าผู้มีนามว่าปู่ศีล ได้เรียกประชุมลูกหลานทั้งหมด น้ำกำลังจะมา ปู่ศีลกล่าวด้วยเสียงอันสั่นเครือแต่ทรงพลัง ข้าสัมผัสได้ถึงความชื้นในดิน และกลิ่นของพายุใหญ่ที่จะกวาดล้างรังของเรา เราต้องอพยพ เราต้องขึ้นไปสู่ยอดเขาพระสุเมรุจำลอง เนินดินสูงชันที่อยู่ไกลออกไป ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที มดทุกตัวรีบวิ่งวุ่นเก็บไข่อ่อนและเสบียงที่จำเป็น แต่ปิริยะกลับมีความคิดที่ต่างออกไป เขามองไปที่ก้อนหินสีทองก้อนหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางห้องโถงของรัง มันคือเศษแร่ไพไรต์ที่แวววาว ซึ่งปิริยะเชื่อว่าเป็นหัวใจของอาณาจักร และเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์ เราจะทิ้งหินก้อนนี้ไม่ได้ ปิริยะตะโกน ถ้าไม่มีมัน เราก็ไม่มีเกียรติยศ ข้าจะแบกมันไปเอง มดตัวอื่นพยายามห้ามปราม ปิริยะ หินนั้นมันหนักเกินไป และมันกินไม่ได้ เอาชีวิตรอดและรักษาไข่อ่อนสำคัญกว่านะ แต่ปิริยะไม่ฟัง พวกเจ้าช่างอ่อนแอ ข้าจะแสดงให้ดูว่า ความเพียรของข้าสามารถแบกโลกทั้งใบได้ ข้าจะแบกภูเขาลูกนี้ คือหินก้อนนี้ไปให้ถึงยอดเขาแห่งใหม่ บทที่ 2 เส้นทางแห่งความทุกข์ทรมาน การเดินทางเริ่มต้นขึ้น สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอย่างหนัก พื้นดินกลายเป็นโคลนตมเหนียวหนืด มดนับหมื่นเดินเรียงแถวไต่ขึ้นสู่ที่สูง ปิริยะเดินรั้งท้ายสุด บนบ่าของเขาคือก้อนหินสีทองที่หนักอึ้ง ก้าวแรกๆ เขายังรู้สึกฮึกเหิม หนักแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เขาคิดในใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป จากนาทีเป็นชั่วโมง จากพื้นราบเริ่มเป็นทางลาดชัน น้ำหนักของหินเริ่มกดทับลงบนบ่าจนเปลือกแข็งของเขาเริ่มร้าว ขาของเขาสั่นเทา ทุกก้าวคือความเจ็บปวด เพื่อนมดเดินสวนลงมาช่วยเพื่อนตัวอื่น ปิริยะ ทิ้งหินนั่นเถอะ น้ำเริ่มท่วมสูงแล้วนะ เพื่อนตัวหนึ่งตะโกนบอกขณะวิ่งผ่านไป ไม่ นี่คือภาระของข้า ข้าต้องทำสำเร็จ ปิริยะกัดฟันตอบ ทั้งที่ในใจเริ่มเกิดคำถาม ทำไมมันหนักขนาดนี้ ทำไมข้าต้องเหนื่อยขนาดนี้ ในขณะที่คนอื่นตัวเบาหวิว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากน้ำหนักของหินเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความคิดของปิริยะที่ยึดติดว่าข้าต้องเก่ง ข้าต้องทำได้ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ หินก้อนนั้นจึงไม่ใช่แค่แร่ธาตุ แต่มันคือก้อนแห่งอัตตา คือตัวกูของกูที่เขาสร้างขึ้นมาเอง บทที่ 3 ผู้เฒ่าเต่าและปริศนาธรรม ขณะที่ปิริยะกำลังจะหมดแรง เขามาหยุดพักหอบหายใจอยู่ใต้โคนเห็ดใหญ่ ข้างๆนั้นมีปู่เต่าตัวหนึ่งกำลังหดหัวหลบฝนอยู่อย่างสงบนิ่ง ปู่เต่ามองดูมดน้อยที่แบกหินก้อนโตด้วยแววตาเมตตา เจ้าหนู เจ้าจะแบกภูเขาลูกนั้นไปถึงไหนกัน ปู่เต่าเอ่ยถามช้าๆ นี่ไม่ใช่ภูเขา นี่คือหินศักดิ์สิทธิ์ และข้าต้องแบกมันไปสร้างอาณาจักรใหม่ ปิริยะตวาดกลับด้วยความเหนื่อยอ่อน ปู่เต่าครางในลำคอ เจ้าบอกว่ามันคือหินศักดิ์สิทธิ์ แต่ทำไมข้าเห็นเจ้าทำหน้าเหมือนแบกความทุกข์ทั้งโลกไว้ล่ะ เจ้ารักหินก้อนนี้ หรือเจ้ารักความรู้สึกที่ว่าตัวเองเก่งกันแน่ คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจปิริยะ เขาชะงัก ข้าแค่อยากพิสูจน์ความเพียรของข้า ปู่เต่าหัวเราะเบาๆ ความเพียรที่ขาดปัญญาคือความบ้าคลั่งนะเจ้าหนู ลองมองดูสายน้ำสิ น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำ มันไม่เคยฝืนธรรมชาติ มันจึงเป็นอิสระ แต่เจ้ากำลังฝืนแบกสิ่งที่ไม่มีชีวิต เพื่อแลกกับชีวิตของเจ้าเอง เจ้าคิดว่าภูเขาหนักไหม หนักสิ หนักจะตายอยู่แล้ว ปิริยะตะโกน ผิดแล้ว ปู่เต่ายิ้ม ภูเขาไม่เคยหนัก หินไม่เคยหนัก มันก็แค่อยู่ของมันอย่างนั้น ที่มันหนัก เพราะเจ้าไปแบกมันต่างหาก ถ้าเจ้าวางมันลง มันก็ไม่หนัก บทที่ 4 การปล่อยวาง The Letting Go เสียงน้ำป่าดังสนั่นใกล้เข้ามา ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนแตะขาของปิริยะ วินาทีแห่งความเป็นความตายมาถึง ปิริยะมองไปข้างหน้า เห็นฝูงมดเพื่อนพ้องกำลังช่วยกันดึงมดตัวเล็กๆ ขึ้นสู่ที่สูงอย่างทุลักทุเล พวกเขามือเปล่า แต่หัวใจเต็มไปด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกัน ปิริยะมองกลับมาที่หินบนหลัง หินที่เขาคิดว่ามีค่าที่สุด ตอนนี้มันกลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้กับความตาย ปู่เต่าพูดถูก หินไม่ได้ขอให้ข้าแบก ข้าแบกมันเอง ข้ายึดติดกับคำว่าฮีโร่จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ปิริยะหลับตาลง สูดหายใจลึก แล้วตัดสินใจ ปล่อย ตุบ เสียงหินก้อนโตตกลงสู่พื้นโคลน ร่างกายของปิริยะเบาหวิวขึ้นทันตาเห็น ความรู้สึกโล่งสบายอย่างประหลาดแล่นพล่านไปทั่วร่าง ไม่ใช่แค่ร่างกายที่เบา แต่จิตใจที่แบกความถือดี แบกความคาดหวัง แบกอัตตา มันได้ถูกวางลงพร้อมกับหินก้อนนั้นแล้ว เขาไม่ได้เสียเกียรติยศ แต่เขาได้รับอิสรภาพ บทที่ 5 ภูเขาที่แท้จริง เมื่อไร้ซึ่งภาระอันหนักอึ้ง ปิริยะวิ่งด้วยความเร็วที่เขาไม่เคยทำได้มาก่อน เขาวิ่งแซงกระแสน้ำขึ้นไปทันฝูงเพื่อน แต่แทนที่เขาจะวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว เขากลับใช้พละกำลังที่เหลืออยู่ ซึ่งไม่ได้ถูกใช้ไปกับการแบกหินแล้ว เข้าช่วยเหลือเพื่อนมด เขาช่วยแบกไข่อ่อน มดพยาบาล และช่วยดึงปู่ศีลที่กำลังจะหลืนถลาย ส่งมือมา ข้าจะช่วยเอง ปิริยะตะโกน เพื่อนๆต่างประหลาดใจ ปิริยะ หินของเจ้าล่ะ ข้าทิ้งมันไปแล้ว ปิริยะตอบพร้อมรอยยิ้ม ข้าเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ควรแบกไม่ใช่หินที่ไร้ค่า แต่คือชีวิตของพี่น้องเราต่างหาก ในที่สุด มดทุกตัวก็ขึ้นสู่ยอดเนินดินได้อย่างปลอดภัย พวกเขามองลงมาเห็นน้ำป่าพัดเอาก้อนหินสีทองก้อนนั้น จมหายไปในสายน้ำ ปิริยะมองดูมันโดยไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่น้อย ปู่ศีลเดินเข้ามาแตะบ่าปิริยะ เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าอาจจะเสียหินก้อนหนึ่งไป แต่เจ้าได้ธรรมะกลับมา เจ้ารู้ไหมว่ามดน้อยผู้แบกภูเขาคือใคร ปิริยะส่ายหน้า ก็คือผู้ที่แบกตัวตนของตัวเองไว้ตลอดเวลาไงล่ะ วันนี้เจ้าได้วางภูเขาลูกนั้นลงแล้ว เจ้าจึงกลายเป็นมดที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริง